สวัสดีครับวันนี้จะมาทำการซ่อมรถไถหรือเปลี่ยนซีลเพลาสตาร์ทนะครับตัวนี้ครับมัน เวลาสตาร์ทแล้วมันดันออกนะครับเนี่ย ทำการรื้อน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรออกแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับนี่ช่างกำลังหากุญแจอยู่นะครับเดี๋ยว
น้องผู้สาว
ช่างเก็บได้นะครับนี่มาทำ ครับ ให้ไปหน่อยให้ไปหน่อย
ฝากช่องด้วยนะครับไฮไลท์ Channel ฝากไปกด subscribe ด้วยนะครับ อ่านี่เราก็ทำการ ถ่ายมันเครื่องกันนะครับ อันนี้กรองดีเซลนะครับกรองดีเซล
อ่ารู้รู้รู้เขา
อันนี้ที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับกับที่วัดน้ำมันเครื่องอ้าวโอ้โหน้ำมันเครื่องยังเต็มครับรถไม่ได้ใช้งานเลย ดูถ่ายน้ำมันเครื่องครับโอ้โหน้ำมันเครื่อง สีสวยมากครับไม่มีสีอะไรปนเปื้ออะไร ดำ ล้วนๆ อ้าวบอกออกว่ะ โอ้โหใส่กล่องครับ เราต้องเสพ
ครับถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับก่อนจะทำอะไรทุกอย่างครับ เพื่อความไม่ สกปรก ครับต่อไปเรามาถอดสายออกนะครับสายทุกน้ำมันครับสายน้ำมัน ครับครับ ไหลครับโอ้ไม่เอาแนวมาตรงกันอย่างนี้ครับ
อะไรกันเนี่ยมาตรงครับ
มันเหลือเยอะไหมครับนี่ดูดูน้ำมัน
ครับ พลาดแล้วครับพี่น้อง
โอ้น้ำมันต้องครึ่งถังครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย
ไอ้ยูทูบเบอร์ไปหาแนวมาใส่น้ำมัน
โอ้ครับนี่ อะไรครับช่างไม่เตรียมพร้อมเลยครับเนี่ยดูดูหน้าช่างครับไม่เตรียมพร้อมอะไรเลยครับนี่ โอ้ไม่ได้เรื่องเลยครับนี่
ดูวิธีท
อ่าเป็นการถอด น้ำมันใส่กิลอนนะครับ นะครับอืม
ำมันอย่างนี้เหนียวสิบาบอ
มันเป็นซีน
มันสินบาบอ
อ๋อมันเป็นน้ำมันอ๋อหลังๆครับมัน ได้หมดเลย
มัวเลย เบิ่งแน่ เอามาใส่ได้ยังไง
ครับเนี่ย น้ำมันครับปล่อยน้ำมันไหลนะครับ ต้องต้องถ่ายน้ำมันออกก่อนนะครับไม่งั้น มันจะเหี่ยหมดนะครับ นี่คือการล้างกิลอนนะครับโอ้ต้องบอกแบบหมดจดนะครับเผื่อผู้ชมบ่รู้ครับ แล้วก็เททิ้งนะครับเทเทก็ไม่ทิ้งนะครับเก็บไปไปน้ำมันเครื่องนี่ก็เก็บไปใช้ได้ต่อนะครับเนี่ยมีประโยชน์อีกมากมายนะครับ ครับ
ถ่ายเครื่องกู
ครับ ครับนี่ก็รอ วับไปตอนถอดน็อตเลยนะครับ ครับเราก็มาถอดกองแก้วออกนะครับอันดับแรก นะครับ
วิสเปอร์ไปหาแนวมาใส่น็อตแล้ว
นี่ ครับเช็คจำจำให้ดีครับนี่โอ้นี่ก็ถ่ายไปอาศัยว่าตอนกลับก็จะดูนะครับเนี่ย กันลืมครับกันลืม ถ้าใคร ทำแล้วลืมก็มาดูคลิปซ้ำๆได้นะครับกดออกแล้วเข้าใหม่ก่อนนะครับมันจะได้ยอดวิวด้วย <laughs> ต่อไปเราก็มาถอด อันสายแป๊บหัวฉีดนะครับนี่ครับแป๊บหัวฉีด ถอดออกก่อนนะครับมัน เป็นอันดับต่อไปนะครับอันสายนี้ผม แน่นอนจริงเลยครับนี่มันก็ต้องประมาณเบอร์สิบเก้าเลยครับนี่ แน่นอนนะเปอร์เซ็นต์
โมป่า
ไม่ได้โม้
น้ำกระดอดวะ หาย
แกะไปแกะแป๊บหัวฉีดก่อนนะครับ แกะก่อนแกะก่อน สิบเก้าครับเบอร์สิบเก้า ช่างมีกุญแจครับนี่โอ้จะปิดจับถูกนี่ช่างแท้ไหมนี่ เบอร์ยี่สิบเอ็ดด้วยครับเบอร์ยี่สิบสองแหละประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแล้วเออยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
กลับไป
อ๋อสิบเก้าป่ะอ๋อสิบเก้ากับสิบเก้าอ๋อสิบเจ็ดสิบเก้าครับ
เก็บเลย
คือ นั่นจริงครับ กำลังแกะครั้งแรกครับแต่เพิ่งซื้อเครื่องมาครับนี่ ของเท้ครับของเท้ ไม่พังไม่ซ่อมครับรุ่นนี้ แกะแกะนี่ครับนี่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 เบอร์สิบด้วยครับเบอร์สิบด้วยอย่างอย่างงัดอย่างงั้นมันจะงอครับเสียศูนย์ ช่างอะไรดิใช่แต่ความรุนแรงเลย
แกะตรงไหนมามาแกะตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เออมันต้องแกะแกะนี่ออกไปให้มันสบายตัวมันเอออีหล
เออไม่เกี่ยีวมันไม่เกี่ยว
เออ
ยูทูบเบอร์อะไรเนี่ย
เออต้องให้ให้ต้องให้คนมาถ่ายสอนอ่ะดูสิครับนี่ช่างอะไรครับนี่ ไม่ผ่านนะไม่ผ่านช่างเนี่ย เบอร์สิบเบอร์สิบสองครับเบอร์สิบสองครับ โอ้ช่างหาเครื่องมือไม่เจอนะครับช่างไม่เตรียมพร้อมอะไรครับเนี่ย เราต้องเอาปั๊มออกก่อนนะครับไม่งั้นมันจะ งัดยังไงไม่รู้ ผมก็ไปดูเขามาอีกทีหนึ่งครับ
เทือหนึ่ง จ้าครับจ้า
ไขด้านล่างนะครับออกพร้อมๆกันครับมันจะงัดครับ เออ ต้องให้บอกครับต้องให้บอก ไม่ผ่านเลยครับนี่มันมีสามตัวนะครับทั้งหมดมีสามตัวนะ มีแต่ขี้ดินเลยครับขี้ดินขี้น้ำมันเครื่องครับ หรือแล้วไม่รู้ว่าจะติดหรือจะพังไปนะครับ ช่างนี่ครับ แกะช้อยครับเสียเวลาครับเสียวี่ครับ ต้องถอดเบอร์นี้เหมือนกันนะครับเบอร์สิบเนี่ยเอออย่างงัดนะครับอู้สร้างอย่างงัดอย่างเดียวเลย มันติดเอานะ ถอดนี่แน่มันจะเสียของมันจะเสียศูนย์ สร้างอย่างนี้ใส่แต่ความรุนแรงเลยวะ บ่ผ่านดอกสร้างนี่นี่ดูหน้าไว้ครับสร้างนี่นี่บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน
กระซัง
เออ ถอดอันนี้น้ำตีอย่างทึ่งนี้เอาออกเป็นชุดเลยครับโอ้นี่โอ้เสียเวลาเนี่ยก็โอ้เบิ่งงออย่างเดียวเลยสร้าง
เสียโลโก้ครับ
อย่าอย่าหาจางเลยครับสร้างสิบุพานหรอกลิ
เฮ้ยออกไม่ได้ ติดยังวะ
อ๋อ เป็นยังดอก สี
ติดอยู่นี่ ติดนี่วะอันนี้คือยังวะ เฮ้ย
อ๋อเออเอามันก็ต้องถอดนี่เลยวันนี้มันคลายแล้วคลายรวมแล้วถอดได้เลย
อ๋อแต่เขา service หัวฉีดสถอดออกยังไงได้ บ้าบ่
ครับนี่วิธีการถอดนะครับจะออกยากครับเราก็บิดบิดเข้าไปข้างในนิดนึงครับนี่ มันก็จะออกแล้วครับ นี่ครับนี่ออกมาแล้วครับมันจะมีเดือยครับเดือยต้องอยู่ตรงกลางเสมอนะครับ อยู่ตรงกลางครับไม่งั้นตัดไม่ติดนะครับนี่ครับเครื่องนี้คือปั๊มครับปั๊ม
โอ้ย
ปั๊มมือชีด เลื่อนเลยครับเลื่อนมือเลยครับนี่ เก็บหาอุปกรณ์ใส่ไว้ดีนะ ครับต่อไปเราก็มาขันน็อตรอบข้างแข้งออกนะครับเขาเรียกว่าแคลงครับแข้งข้างครับ เนี่ยประมาณโอ้ก็เยอะโตอยู่ครับนี่
เยอะโต
อุ้ยอย่าตามกองผมสิครับเอออย่างเงี้ย
ยูทูบเบอร์ถอยห่างหน่อยครับยูทูบเบอร์
เอ อต้องการแบบละเอียดครับช่องนี้ละเอียดยิบเลยครับนี่
เกะกะครับ
ครับนี่ ถอดไปอย่าจมถอดไปอย่าจม เอาละครับตัดมาอีกทีก็ตอนไขน็อตเสร็จแล้ว ครับเราก็ได้ทำการถอดน็อตเสร็จแล้วนะครับเนี่ย
ปรับปรับปรับ ใส่คันเร่งครับใส่คันเร่งถอดไงเนาะใส่คันเร่ง
นะครับถอด
ตัดอย่างเดียวได้นี่ งานนี่
ออกบ่ครับนี่โอ้รถก็ ชิงซิงครับนี่ชิงซิงเคยแกะครับนี่แน่นเปี้ยเลยครับนี่ โอ้แทบเลย ไม่พังไม่ซ่อมครับรุ่นนี้
ได้ตัดไหมหาไหม
โอ้ช่าง โหดจริงเลยครับช่างโหด
มีตรงไหนไหม
เคาะครับเคาะเคาะครับเคาะออกวันนี้ หมดแล้ว เยื่อช่างละเอียดนะ
ใส่อะไรครับอะไรใส่ใส่หายใจ เขามีตำแหน่งให้เขา
เนี่ยสายเช็คดีครับมันชอบมีแมงครับไปตันมันทำให้ซีลแตกได้ครับ
ค้อนใหญ่ๆก็ไม่มีครับน้อง แต่ค้อนเท่าขี้แมวเนี่ยครับ นี่
เออ เหมือนจะบ่ออกเลยครับนี่ ช่างเราเนี่ย ดูครับอะไรหยิบได้หยิบอย่างเดียวครับช่างรุ่นนี้ครับโอ้ บรรลัยการช่างจริงๆเลยครับนี่โอ้ จับได้อะไรใส่อย่างเดียวโอ้โห เจริญแล้วครับช่างนี่ งัดครับงัดงัดทั้งงัดครับ คือมันนั่นเด้อของแท้
แมนบอ
มัน
ขอดไงไป
ครับก็เคาะเคาะเคาะแงะๆครับมันก็จะออกเองมาครับ อาจจะแน่นๆหน่อยนะครับพอดีมัน ของแบบไม่เคยถอดครับซื้อมาไม่เคยถอดแล้วของดีครับของดี ออกมาแล้วครับเห็นไส้ติ่งแล้วครับโอ้ไส้ในครับนี่ นี่เราต้องสังเกตดูดูมันจะมีลิ้นนี่ครับนะฮะให้ตรงกลางหน่อยครับแบบนี้นี่ครับ นี่เราต้องตั้งให้กลางนะครับมันจะได้เข้าตรงเป๊ะๆนะครับเนี่ย เนี่ยมันจะมีเดือยครับเดือยสังเกตนะครับ ดีนะครับ กันกันพลาดกันพลาด
มันคือสึกแต่ว่าด้วยดินมันไม่ดินมันสึกนี่ดีกว่า นี่เป็นแบบนี้วะ
นี่แล้วก็อันนี้สังเกตดูดีครับมันจะมันจะมันมันมันจะมี ไอ ร่องนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีร่องครับเนี่ยเนี่ย โฟกัสมีโฟกัสเนี่ยมันจะมีร่องร่องมาเข้ากับตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเดือยกลางนี่นี่ครับเนี่ยนี่ เห็นเล็กๆครับนี่นี่ สังเกตดูดีๆด้วยนะครับประกอบไม่ถูกสตาร์ทไม่ติดนะครับ
เส้นแตกมาแล้วครับพี่น้องเจียวเจียวอีก
ครับติดตาม อี พี ต่อไปนะครับสำหรับการเปลี่ยนซีลครับสวัสดีครับ